ท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม คือวันนี้เราจะมา เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเอาชีวิตรอด ซึ่งตอนนี้ เรา เป็นโหมดครีเอทีฟอยู่ ซึ่งแล้วทำไม ผมไม่ปรับเป็นมีหัวใจก็ไม่รู้ โอเค งั้นปรับเลยแล้วกัน อะไรครับเนี่ยทำไมไม่เตรียมตัวให้พร้อม คือวันนี้เราจะมาเริ่มซีรีส์ใหม่นะครับ ก็เป็นซีรีส์เอาชีวิตรอด อันเก่าก็ใครที่รอดูก็ช่างมันมาเนาะ ลบทิ้งไปละ <laughs> กะจะมาเริ่มใหม่ คือคลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะครับ เพราะอะไรนะเหรอ ขี้เกียจครับ แถมกะจะให้ดูยาวๆด้วย โอเค อย่างแรกก็คือเราต้องการอ้อย จริงๆผมเกิดมาเมื่อกี้ผมบินดู แถวนี้สวยมากเลยนะครับ แถมมีหมู่บ้านอยู่อีกฟากหนึ่งด้วย หุย มีใต้นี้ด้วยทุกคน โอเค แหลก number one เลย เอาเห็นมาดิ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลยดีกว่า เนี่ยผมเห็นหมู่บ้านอยู่อีกฝั่งนึงอะ คือเกิดมามันก็เจอเลยอะ แต่ดูเหมือนว่าในโทรศัพท์นี่มันจะเจอหมู่บ้านง่ายนะครับ ไม่น่าจะมีเสียงเกมเนาะ ผมน่าจะปิด ไปละ ดูทุกคนเนี่ย มัน เกิดมาก็เจอเลยอะ มันก็ง่ายเกิน โอเค เพราะฉะนั้นเราก็รอดตายแล้วทุกคน แถมน่าจะเล่นง่ายด้วย รอบนี้น่าจะง่าย ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค เก็บไป เก็บไปทุกคน เสียงเบาไปปะวะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวปลูกคืนด้วย ปลูกคืน ปลูกคืนให้เขาหน่อยนะครับทุกคน ประมาณนี้ โอเค อาจจะแหลกๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผมลง texture pack แถมเครื่องก็กากด้วย โอเค ประมาณนี้ เออ เราควรอยู่ในหมู่บ้านนี้ดีเปล่าวะ เออ เดี๋ยว มันมีกล่องอยู่นี่ เดี๋ยวลองหากล่องดู มันน่าจะมีของเริ่มต้นให้ผมใช้อยู่ อุ้ย มีเครื่องปรุงยา โอเคดีเลย แต่เรายังไม่เอานะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเตียงมาสักอัน สีเหลืองนี่แหละสวย ไปต่อ โอ้ย ปิดทางขึ้นผมอีก อันนี้เหมือนจะเป็นบ้านอะไรวะ อุ้ย มีชั้นหนังสือ อ๋อ โอเค ไม่น่ามีอะไรละกลับดีกว่าปะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านอื่นตามหาของกันนะทุกคน เดี๋ยวสมุดนี้ค่อยมาเอา ในนี้มีอะไรหุยมีเตาเผาแร่ หุยไม่มี pickaxe อะไรเลย เราควรสำรวจไปก่อนแล้วกัน เราต้องสำรวจไปก่อนนะทุกคน ว้าว ในนี้มีอะไรอะ ไม่มีอะไรเลย เกมดี โอเค คาบขนมปังดีกว่าทุกคนจะได้มีขนมปังกิน โอเคเอาตัวคาบมา เอามาให้หมดครับเราจะลื้อไปให้หมดนะครับทุกคน โอเคสวย ไปต่อ เน่เน่เน่ ออกยากออกเย็น ปิดประตูให้ด้วยมีมารยาทพอ โอเค แล้วไหนวะบ้านที่ไม่มีกล่องวะไม่เห็นจะเจอกล่องเลยครับทุกคน อุ้ยอันนี้อะไรอะ ใช้มือทุบได้ปะวะ มันคืออะไรวะทุกคน โอเคเราจะวิ่งเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเราหิวตายซะก่อนอุ้ยนี่ไง ขออนุญาตตัดไม้แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเค ถ้าไม่มีไม้เราก็อยู่ไม่ได้ เพราะเราจะไม่สามารถคราฟไม่สามารถคราฟอย่างอื่นได้ โอเค สุดยอด ดูเหมือนจะมืดแล้วทุกคนใกล้จะมืดแล้ว โอ้มีผงดินเหนียวอุ้ยมีใบเลื่อยเอามาทำไมล่ะเนี่ย โอ้ยยุงกัด ขออภัยด้วยทุกคน บางทีก็เงียบไป ไปต่อ ทุกคนจะมืดแล้วขออนุญาตนอน โอเค เรานอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะเช้า สุดยอดไปเลย ถ้าฝนตกผมขออนุญาตปรับนะครับเพราะว่าคือ ถ้าฝนตก texture pack เนี้ยผมมัน bug ไงและทุกอย่างมันมืดถ้าอัดคลิปไปมันก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คือมันจะมืดมันจะ bug นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกผมก็ต้องปรับให้มันฝนไม่ตกนะครับ โอเค ไปต่ออุ้ย อะไรอะ อ๋อหูด Nether ใช่ปะมันคืออะไรอะ ก็หูด Nether นี่แหละ แล้วเอามากินได้ไหม มัน เอามาทำไมเนี่ย ไม่เอาเอามาทำไม ใส่ไป โอเค เราไม่ต้องอุ้ยเจอกล่อง โอเค โอ้โห ได้อยู่นะของอะของได้อยู่นะทุกคน โอเคของได้อยู่ ใส่ชุดเลยแล้วกัน โอเคประมาณนี้ เราอยู่ในหมู่บ้านนี้ดีไหมทุกคน ไม่เราจะไปสร้างเอง เพราะเราอยากสร้างนั่นเอง เดี๋ยวหมู่บ้านนี้เราค่อยเคลียร์นะ อุ้ย มีวัวมีแกะ แกะเรายังไม่ต้องการตอนนี้ เพราะเรามีเตียงแล้วปล้นมา โอเค ขอปล้นท็อตหน่อย ท็อต เฮ้ยท็อต เข้าตัวมายังวะ อ้าว หนู ไอหมูกินท็อตไปแล้ว อ๋อ นี่ไง ท็อตอยู่นี่ ออกเร็ว ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาสร้างบ้านกันดีกว่า เอา จะไปวางทำไมล่ะ โอ้โห ไปหาตัดไม้สร้างบ้านดีกว่าทุกคน เราเสียเวลากับหมู่บ้านนี้มานานเกินไปละ เดี๋ยวเราจะไปสร้างฝั่งนู่นนะริมทะเลนะทุกคน ฝั่งที่เราเกิดมาตอนแรกอะครับ เนี่ย ในหลุมในบ่อนี่คือสร้างแล้วมันสวยดีนะ อันนี้สวยจริง ขอคาบขวานตัดไม้กัน เฮ้ย เราต้องคาบนี้ โอเค เราจะตัดไม้ไปเยอะๆ ดูเหมือนซอมบี้จะมา ไหนอะ เฮ้ย มีถ้ำด้วยเพราะฉะนั้น โอ้ จะคราฟนี้มาทำไมเนี่ย โอ้ ลุงงี้คราฟ pickaxe ดีกว่าทุกคน เจอเหมืองซะแล้ว เผลอผมลืม โอ้ ลึกน่าดูเลย งั้นเอาถ่านไปก่อนแล้วกัน ขอถ่านไปก่อนละกัน เอาถ่านมาจะได้แบบเผาอาหารกินได้นะครับทุกคน โอเค อาจจะเสียเวลานิดนึงก็ต้องมาดูผมฟาร์มเนี่ย เพราะผมเล่นไม่ตัดเลยนะครับ จริงๆก็ขี้เกียจด้วยแหละ แถมถ้าตัดก็ไม่รู้ว่าพื้นที่มันจะพอหรือเปล่า พอตัดผมก็ต้องทำให้ภาพมันกาก ก็ที่ภาพมันกากก็เพราะผมตัดต่อแล้วมันก็คือแบบ มันอัพโหลดเยอะไม่ได้นะทุกคนมันใช้พื้นที่เยอะแล้วเครื่องผมก็กากไง ก็เลยต้อง ปรับให้ภาพมันกาก มันจะได้แบบ อัพโหลดได้พอดี มีคลิปลงแต่ภาพไม่สวยก็ไม่รู้จะลงไปทำไมเนาะทุกคน งั้นก็ดูอันนี้ดีกว่า ภาพสวยแต่ไม่ตัด ดูอันไหนดีวะ แล้วแต่ทุกคนเลยแล้วกัน ก็สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ถือว่าสุดยอดนะที่ยังทนดูเด็กกระโปงเล่นเกม Minecraft ให้ดู แถมไม่ได้เล่นในคอมด้วยนะ เล่นในมือถือ เพื่อใครดูผมถึงตอนนี้ถือว่า สุดยอดเลยนับถือเลย เอาเวลามาเสียกับผมเนี่ย โอ้ยแล้วถ่านมันก็เยอะจริงๆเลย โอ้ยถ่านเยอะไปเปล่าเนี่ย โอเคฟาร์มต่อไปยาวๆไปทุกคน ยาวไปยาวไป EP แรกก็ไม่รู้ว่าจะได้บ้านหรือเปล่านะ ก็ต้องดูกัน เพื่อผมต้องไป ไหนอะ ขี้เกียจดีกันดิอ๋อใช่ครับ กูว่ากูหลอนแล้วเนี่ย คุยอยู่คนเดียว ตอนนี้ก็ยังไม่ดึกมากนะครับก็ประมาณ5 ทุ่มก็เนาะ ก็ว่างๆก็เลยมาอัดคลิปลงเล่นๆเฉยๆ ทำสนุกๆไป ใครจะดูก็ดูไม่ดูก็ไม่ได้อะไร ถ้าดูก็ดีครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ด้วย อย่าลืมนะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะ โอเค เฮ้ย EP แรกจะทำอะไรไหมเนี่ยทำไมมันจะมืดอีกแล้ว มันจะมืดอีกแล้ว ทำไมมันไวอย่างทุกคน แล้วไอ้ถ่านนี้มันจะหมดเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเยอะเกินไปแล้วโอ้โห เขาเรียกตัดถ่านท่ายาก ตัดอะไรล่ะขุด นั่นโอเคโอเค ไปขึ้นไปทุกคน เราได้ถ่านมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันดีกว่า จริงๆอ่ะเอาหินไปทำขวานหินยังดีกว่าเลย แล้วจะคราฟขวานไม้มาทำไมก็ไม่รู้ โอเคงั้นเราจะเก็บขวานไม้ไว้ คราฟระยะไกลฟิว โอเค เดี๋ยวคราฟนี่มาก่อน stick แล้วก็ craft ขวานกับ pickaxe นะครับทุกคน โอเคเอาขวานมาตัดไม้ ประมาณนี้โอ้ตัดไวเลย ลูกนี้เอาหินตั้งแต่แรกดีกว่าไม่น่าเสียเวลาไปสำรวจหมู่บ้านเลย เนาะทุกคนเนาะ เราจะตัดให้ภูเขาเป็นหัวโล้นเลย เอาแบบไม่ให้เหลือเลยต้นไม้ไม่ให้เหลือเลย ไม่เอาอะเสียเวลาไปสร้างบ้านก่อนดีกว่า EP แรกอาจจะสร้างบ้านหรือไม่สร้างก็ไม่รู้นะครับถึงสร้างก็น่าจะเป็นบ้านกากๆก่อนเนาะยังไม่สร้างสวยเพราะ ขี้เกียจฟาร์ม เดี๋ยวค่อยทำ โอเค มานี้ ขุดไปดิขุด โอเคดูเหมือนเราจะได้อะไรมาพอสมควรละ โอ้ โหไม่พอสมควรอ่ะ18อันจะเอาไปทำอะไรได้ ใช่ไหม เราต้องตัดเยอะๆตัดไม้ทำลายป่าเป็นสิ่งไม่ดีนะครับทุกคน ว่างๆก็อย่าลืมไปฟังธรรม <laughs> อย่าลืมไปฟังธรรมแล้วก็ปลูกต้นไม้ด้วยนะทุกคน ปลูกพืชอะไรไว้ที่บ้านก็ได้ เขาเรียกปลูกป่า ช่วยโลกร้อนใช่ไหม ใช่ไหมใช่ปะ ปลูกป่านี่ช่วยโลกร้อนไหม น่าจะใช่นะทุกคน โอเคยาวๆยาวๆยาวๆคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะที่ผมไม่ตัดเพราะว่า กะจะให้ดูยาวๆชิวๆไปเลย โอเคได้ไม้มาพอสมควร แถวนี้มีเหมืองก็น่าจะโอเคนะทุกคน ก็โอเคเลยไม่ใช่ไม่โอเค นั่นนาฬิกาอะไรมาปลุกอะไรตอนนี้เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยสวยเลยนะทุกคน สวยเลยอะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านทางฝั่งนี้ นี่ตรงนี้เลยตรงเนี้ย ตรงนี้เลยนะทุกคน เคลียร์ก่อนต้องเคลียร์ งั้นเราก็คงต้องวางเสาไว้ก่อน เฮ้ย หรือว่าเราจะสร้างบ้านในภูเขาดีวะเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่อันนี้ไม่แย่ งั้น น่าสนใจทุกคนน่าสนใจ สร้างบ้านในภูเขา โอเค อาจจะเริ่มมาไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน <laughs> โอเคไปไปไป เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าที่ดูถึงตอนนี้ก็สุดยอดแล้วเอาเวลามาทิ้งกับไอเด็กหนุ่มไร้อนาคต ไม่ตั้งใจเรียนสุดยอด ไปขุดไปยาวๆ โอเคโอเค ไปไป เอาเรื่อยๆเลยทุกคนเพราะเราต้องเคลียร์พื้นที่เนาะ เราก็จะสร้างบ้านในภูเขานะทุกคน จริงๆก็ สร้างบ้านปกติมาเบื่อแล้วขอสร้างในภูเขาอะไรบ้างเถอะ เนาะ น่าจะไม่แย่นะ EP นี้กะจะเล่นยาวๆเลยนะไม่น่าจะลบแล้วเพราะว่า มันอัดง่ายไงไม่ได้ตัดอะไรเลยเพราะฉะนั้น ไอซีซั่นนี้อาจจะไม่ได้ตัดนะครับทุกคน ซีรีส์สิซีรีส์ แถมเราเกิดใน biome ดีด้วย เกิดใน biome ป่าโอ๊กมีหมู่บ้าน NPC ข้างๆ เนี่ยเราจะเล่นยาวๆเลยสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เด็กกระโปรงคนนี้ ให้มีอนาคตไกล ไม่น่ารอดหรอก <laughs> เรียนให้รอดก่อนเอาง่ายเรียนให้รอดก่อนผมอะ โอเค เอาเงียบทำไมล่ะ ไม่ใช่ดิ เราก็ต้องอุดตรงนี้ เอาดินมา เดี๋ยวเราจะเคลียร์ตรงนี้ไปเลยนะ เฮ้ยนี่ไงได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นะเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน สร้างบ้านในภูเขา โอเคไม่แย่ไม่แย่ เดี๋ยวเราจะขุดหินเอ้ยเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อน เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวผีมาแดกเรานะครับทุกคน เราต้องนอนก่อน โอเค เพื่อให้ท้องฟ้าแจ่มใส ดีเลยเกิดมามีเตียงให้หมู่บ้าน NPC นี่สุดยอดจริงๆเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้น อะไรล่ะ เราจะเคลียร์ตรงนี้ เฮ้ยจะสร้างบ้านเสร็จไหมเนี่ย จะสร้างเสร็จไหมพ่อหนุ่ม ไม่น่ารอดนะครับ EP แรกก็น่าจะได้นิดเดียว ถ้าเล่นในคอมนี่คือไปไกลแล้วนะไม่อยากจะโม้ <laughs> โหก็โม้อยู่นี่หว่า โอเค ก่อนที่ทุกคนจะกดออกแล้วไม่ดูเรา เรารีบสร้างให้เสร็จดีกว่า เราต้องเคลียร์ตรงนี้ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นดินนะทุกคนอุ้ยมีถ่านใต้บ้าน งั้นเราเอาถ่านไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวค่อยขุดก็ได้วะ เดี๋ยวค่อยขุดก็ได้ เดี๋ยวเราจำไว้มันมีถ่านใต้บ้าน โอเค ประมาณนี้ นี่ด้วย เนี่ย เราต้องอุดนะเนี่ย เฮ้ยเอาถ่านเลยแล้วกันทุกคน ขอโทษที่เสียเวลานะ เสียเวลาไปกับการขุดถ่านนี่แหละ ไม่เป็นไรเรามี pickaxe หินของแรง เราต้องใช้ถ่านนะทุกคน แต่ EP แรกถ่านเยอะก็ดีเนาะจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มอะไรให้มันยุ่งยาก ขุดไม่เสร็จก็ออกซะละ ไปยาวๆไปทุกคน เล่นเรื่อยๆครับ ตีมังกรหนุนค่อยเลิกเอ้ยไม่เลิกดิ ตีมังกรแล้วก็ทำฟาร์ม Enderman ใครที่ดูพี่เวฟก็น่าจะรู้นะ โอ้แค่โปรไฟล์แค่ปกช่องกูนี่ก็ก๊อปเข้ามาแล้ว คำพูดนี่ก็เกือบก๊อปเขาแล้ว ตอนเปิดคลิปแต่ละคลิปก็เหมือนเขาอีก คิดเองไม่เป็นจริงๆเลยเราเนี่ย ไป ก่อนที่คนอื่นจะไม่ดูเราละ รีบเล่นให้เสร็จดีกว่า เอ้าบล็อกเดียวมึงก็ไม่ให้กูเนาะโอเคทุกคนก่อนที่ ทุกคนจะกด dislike แล้วก็ dislike แล้วก็รายงานช่องผม เรามารีบสร้างบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นโครงประมาณ อย่างนี้แล้วกัน เว้นไว้4นะครับทุกคน4โอเค ประตูทางเข้าบ้าน อุ้ย ติดตรงนี้นะครับทุกคน เราต้องเคลียร์เราต้องเคลียร์ เราต้องเคลียร์นะทุกคน เคลียร์ไปเลยเคลียร์ clean and clear เฮ้ยไปโปรโมทเขาเฉยเลย โปรโมทอะไรล่ะคนดูคลิปก็แทบจะไม่มี จะไปโปรโมทอะไรได้ โอเค บ้านเราก็จะประมาณนี้นะ โอ้ทางเข้าดูแปลกๆมาก โอเค สูง3สูง3โอเคประมาณนี้ สูง3โอเค อ้าว เดี๋ยวกินขนมปังก่อน เดี๋ยวจะตายหา โอ้ยอิ่ม perfect perfect มาก ฟุบก็ดีเลยทุกคนจะได้ไม่ต้องเปลืองเสา เนาะ นี่จะได้ไม่ต้องเปลืองไม้ด้วย แล้วเราก็ต้องใช้หินเนาะ เอาหินมาตกแต่งบ้าน นี่ประมาณนี้เนาะ เราก็จะมีกระจก เอ๊ะ ดีป่ะวะ เฮ้ยเอาแบบวินเทจวินเทจหน่อย ต้องเอาให้สวยๆไปเลย ก่อนอื่นก็ต้องขุดด้านในก่อนนะทุกคน ยังไม่ขุดด้านในเลยจะสร้างซะแล้ว เราต้องขุดด้านในก่อน ขุดไปเลยนะเนี่ย นี่นะขุดไปเลย สูง3เพราะฉะนั้นเราจะเคลียร์ดินตรงนี้ โอ้ยมาพังเลยตอนนี้ขี้เกียจครับ โอเค แล้วก็เคลียร์ปูนเคลียร์หิน ผมสุดยอดปะล่ะ เป็นไง นักสร้างอันดับหนึ่งของโลก เฮ้ โคตรขิงเลย ประมาณนี้ เฮ้ย ไปครับไอ้นี่มา พวกมันก็พังง่ายจริงๆเลย โอเค แล้วถ้าเกิดคลิปมันตัดไปเฉยๆนี่ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ พื้นที่อาจจะเต็ม ใช่ พื้นที่อาจจะเต็ม เพราะฉะนั้นเราจะรีบสร้าง ได้ในเดี๋ยวผมค่อยขุดแล้วกัน เดี๋ยวทำด้านหน้าให้มันสวยๆก่อน โอเคนะทุกคน โอเคประมาณนี้ เอาโต๊ะค้ามาใกล้ๆหน่อยเถอะ เอา โอเค เอาโต๊ะค้ามาถือมือนี้ วางไว้ด้านหน้าเลย เดี๋ยวเราจะโชว์ฝีมือการสร้างนะครับทุกคน โอเค เอาบันไดมาอีก ประมาณนี้ ฝีมือการสร้างอย่างนั้นเหรอ เราก็ต้องทำงี้ดิ เออ ได้อยู่มั้ง ได้ไหมทุกคน แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ วางตรงนี้ วางตรงนี้ แล้วก็อย่างเงี้ยทุกคน เอาเป็นแบบกลมๆเหมือนแบบบ้าน เหมือนเคยดูโมกุลไหมใครเคยดูโมกุลบ้าง ก็ประมาณนั้นนะแบบหน้าต่างกลมๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมค่อยเคลียร์เอานะ เอาไม้มาก่อน นี่ นี่ เหมือนจะสวยนะ แต่ก็ไม่สวย ให้สวยอยู่เลยได้อยู่เลยทุกคนเนาะ ได้อยู่เนาะ นะแล้วก็ใช้มือทุบด้วย โอเค ไหนๆก็ทุบแล้วก็ทุบเลย โอเค แล้วเราคราฟสแลบมาทำไมล่ะเนี่ย เฮ้ยงงกับตัวเองจริงๆเลย ประมาณนี้ มันกลมไหม มันกลมไหม เฮ้ย ได้อยู่นะ มันก็เป็นแบบ เหมือนลูกตาเนี่ยแหละสวย ได้อยู่แหละทุกคนเนาะ ส่วนกระจกเดี๋ยวค่อยติด สุดยอดใช้ได้ แล้วเราก็ติดนี่ด้วย แล้วหลังคาล่ะ หลังคา จริงๆต้องเอาดินมาปิดด้านบนนะ จะได้แบบดูดีนิดนึง ใช่ ต้องดูดีนะครับทุกคน ต้องดูดี เอา อัดอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวยังไงก็น่าจะต้องจบคลิปแล้ว เพราะดูเหมือนผมจะอัดมานานพอตัวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวปกคลิปเป็นยังไง อัปเดตยังไงก็ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้ก็สุดยอดมากเลย เอาเวลามาทิ้งกับเด็กคนเนี้ย สุดยอดจริงๆผมนับถือเลย ไม่รู้ เอาเวลามาดูผมได้ไง เสียเวลานะเนี่ย คุณรู้ไหม มาดูผมเนี่ยเสียเวลา โอเคครับทุกคน ไปแล้ว เจอกันครับ บ๊ายบาย โอเค แล้วเราก็ปิดไปงี้เลย แล้วเราก็กดปิดเงี้ยเลยนะ